ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงิน ป้ายฟ้าตั้งแต่กำเนิดไม่เคยจดรับจ้างไม่เคยปลดเป็นป้ายเหลืองมาก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รอบตู้รถตู้ รอบห้าโมงเย็น รอบห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้พี่ขวัญเอารถปีใหม่ๆมาเสนออีกแล้ว ปีใหม่ไม่น้อยสภาพป้ายแดงรถปี สองพันสิบเจ็ด ขายยังการลดราคาปี สองพันสิบหก คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สามพัน คันนี้เป็นหน้าใหม่นะคะ เป็นหน้าคันดั้มก็คือหน้าหล่อ หน้าหล่อในอ่ายอดฮิตที่สุดในรุ่น มีไฟตัดหมอกพร้อม สีสวย สีนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ามุมเงาของสีนะคะ เอกลักษณ์ของเขาอยู่ครบ เม็ดอาร์ตไม่หายเหลี่ยมเห็นไหมคะ ถ้าฝากระโปรงโดนมาตรงนี้หายนะคะ ตีเคาะไม่เหมือนเดิม คันนี้ถือว่า สวยที่สุด ไฟใสกิ๊กค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงิน ป้ายฟ้าตั้งแต่กำเนิดไม่เคยจดรับจ้าง ไม่เคยปลดเป็นป้ายเหลืองมาก่อน ภายในนะคะสะอาดสะอ้าน โอ้โห สวยจริงๆคันนี้ไม่ผิดหวังเลย เบาะสามแถวถูกต้องตามกฎหมาย รถใหม่กริบกลิ่นป้ายแดงยังอยู่ ด้านหน้านั่งได้สามที่นั่งเป็นเบาะนั่งสามที่นั่งได้เลยนะคะ มาต่อนะคะ ดูสิคะ หนังเหนิงเก็บงานหมดเลย คันนี้นะคะเป็นไฟใหม่นะคะ ไฟใหม่เนี่ยจะเป็นไฟครีบปลาแบบนี้ ไฟครีบปลาออกแบบมาเขาไม่ได้ออกแบบเล่นๆนะ ทุกอย่างมีเหตุผลของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้พี่ขวัญขอลาก่อน สวัสดีค่ะ